นี่คือโฉมหน้าของชายโฉดทั้งหลายนะครับ
ชายโฉด
โอ้ยโสดบ่โสดแน่ อัดไหม
ชายโฉด
ชายโฉดที่มีพฤติกรรมดุร้าย เหมือนกับ หมาป่ากำลังจะคาบเหยื่อ คนนี้เขาเห็นผู้หญิงไม่ได้ครับ
เขาจะโดดคุกไปอย่างเดียว
ก็จะกรี๊ดอย่างเดียว
เขาจะโอ้โห
เป็นไปไม่ได้ก็ตบตีอย่างเดียว
ไม่สามารถที่จะบอกพฤติกรรมของเขาได้เลยครับเพราะว่ามันอุกอาจมาก คนนี้ครับ ฉายาของเขาคือ10 นาที เขาสามารถที่จะร่วมรักกับ
อืม
คนที่เขาไม่รู้จักภายใน10 นาทีได้อย่างเสร็จสรรพ
อือ
เลยนะครับ
ก็บ่คือจังคนมีเมียละ
คนนี้ครับโอ้โห เมื่อก่อนเขาเป็นคนเงียบขรึมมากแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่า โลกนี้เป็นสีชมพู เขามีความรัก
โอเคครับคนต่อไป
คนนี้ครับเมื่อก่อนเขา ติดยามาก
อยู่กับผู้ชายบ่ได้เป็นคนใจสั่นบักเตย
เมื่อก่อนอยู่กับผู้ชายไม่ได้ครับใจสั่น ทำการล่วงละเมิดทางเพศเพื่อนหลายๆครั้ง แต่ว่า โดนเพื่อนกีดกัน
ไล่ออกจากกลุ่ม
ส่วนคนนี้ครับ
พี่บ่ายเลย
คนนี้ล่ะ
คนนี้เขาไม่มีอะไรกับเพื่อนหรอกครับเพราะว่า ไม่ค่อยไปสูงสิงเฮียอะไร
อืม
นิสัยเขาคล้ายๆกับต๊ดนะครับที่ไม่ยอมทำอะไรกับเพื่อน
เอ้ยมาถ่ายผมอะไรอยู่
ส่วนคนนี้ครับค่อนข้างที่จะปัญญาอ่อนนิดนึง
มันยาว
แต่เขาก็มีดีกรี
มันสิบ่อยมันแรง
ความหล่อของเขา
อันบ่ผิดฮอดซอยยันตกไปเลยแล้วเฮา
เอง
เดี๋ยวถ่ายให้ครับ
อันเจ้าของตัว
ต่อไปคุณล่ะครับคุณมอสคนถ่ายอะ
อ๋อผม
มีเมียแล้วครับคนนี้
ที่จริงผมเนี่ย ถูกยกย่องว่าเป็นคนที่ดีแล้วก็
แต่เร็ว
มีชื่อเสียงของแผนกนะครับ
อืม
ก็ธรรมดาแล้วครับ
คนมีเมียแล้ว
คุณจะ
คนดีครับมีคนรักแล้วก็ต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดาครับ
กล่าวจบรายการใช่ครับ
เอ้ยอยากให้เหงือกพอหมด ลบทิมลบทิมกูต้องบันทึก
ว่าบันทึกไว้